หน่วยสิ่งมีชีวิต กิจกรรมเสรี ระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูนัทจะพาเด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมเสรี หรือการเล่นตามมุมนั่นเอง กิจกรรมเสรีเป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้เด็กๆได้เล่นอย่างอิสระตามมุมการเล่น หรือมุมประสบการณ์ หรือศูนย์การเรียนที่จัดไว้ในห้องเรียน เช่น มุมบล็อก มุมหนังสือ มุมวิทยาศาสตร์ มุมธรรมชาติ มุมเครื่องเล่นสัมผัส มุมต่างๆเหล่านี้ เด็กๆสามารถเลือกเล่นได้อย่างอิสระตามความสนใจและความต้องการของเด็กๆ ซึ่งในการเล่นตามมุมนี้ เด็กๆอาจจะเล่นคนเดียว หรือเล่นเป็นกลุ่มย่อยก็ได้นะคะ ซึ่งวัตถุประสงค์ของการเล่นกิจกรรมเสรี หรือการเล่นตามมุม หนึ่ง เพื่อส่งเสริมพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดใหญ่ กล้ามเนื้อมัดเล็ก และประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตา สอง ส่งเสริมให้เด็กๆ พัฒนาความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการ สาม ฝึกให้เด็กมีความรับผิดชอบในการทำงาน และความมีระเบียบวินัย สี่ ฝึกและส่งเสริมให้เด็กๆรู้จักคิดแก้ปัญหา การคิดอย่างมีเหตุผล ห้า ส่งเสริมพัฒนาการด้านภาษา และให้เด็กๆมีนิสัยรักการอ่านนั่นเองค่ะ หก เพื่อส่งเสริมให้เด็กๆพัฒนาทางด้านภาษา และทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ เจ็ด ส่งเสริมให้เด็กๆรู้จักคิดวางแผน และตัดสินใจในการทำกิจกรรม แปด ส่งเสริมให้เด็กๆรู้จักปรับตัวในการอยู่ร่วมกับผู้อื่น รู้จักรอคอย เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และให้อภัยกัน ข้อที่เก้า ส่งเสริมให้เด็กๆมีโอกาสมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆและสิ่งแวดล้อมนั่นเอง โอ้โห กิจกรรมเสรีมีประโยชน์มากๆเลย แล้วก็ให้เด็กๆได้สนุกสนานอีกด้วยใช่ไหมคะเด็กๆ อ่า เด็กๆคะ มุมการเล่นที่ครูนัทจะนำมาให้เด็กๆได้ดูในวันนี้ มีหลายมุมมากๆเลย ซึ่งครูนัทนะคะ จะพาเด็กๆไปรู้จักมุมต่างๆ เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าในห้องเรียนของเด็กๆเนี่ย อาจจะมีมุมการเล่นจัดไว้อย่างน้อย ห้าถึงหก มุมเลยนะคะ เยอะมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูมุมที่หนึ่งกันนะคะเด็กๆ ว่าคือมุมอะไร มุมที่หนึ่ง มุมหนังสือ มุมหนังสือควรมีหนังสือ ห้าเล่มต่อเด็กหนึ่งคน มุมนี้นะคะ เป็นมุมที่ให้เด็กๆได้เปิดดูภาพ ดูตัวหนังสือได้อย่างอิสระ ซึ่งมุมที่จัดไว้นะคะ ก็จะมีเบาะนั่ง มีเก้าอี้ ไว้อำนวยความสะดวกให้กับเด็กๆในการอ่านหนังสือนั่นเองค่ะ มุมที่สอง มุมวิทยาศาสตร์ มุมวิทยาศาสตร์ก็จะมีอุปกรณ์วิทยาศาสตร์มากมาย เพื่อให้เด็กๆได้ทำการทดลอง ได้หยิบดู นั่นเองค่ะ มุมที่สาม มุมคณิตศาสตร์ ภายในมุมคณิตศาสตร์ก็จะมีตัวเลข แล้วก็จะมีของเล่นต่างๆ รูปทรงต่างๆ ให้เด็กๆได้หยิบเล่น หยิบดูนั่นเองค่ะ มุมที่สี่ มุมบล็อก มุมบล็อกก็จะมีบล็อกไม้ต่างๆ ที่เป็นรูปทรงแตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นรูปทรงสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม วงกลม วงรี ให้เด็กๆได้เล่นตามจินตนาการ หรือเล่นบทบาทสมมุติ สร้างเป็นสิ่งต่างๆขึ้นมานั่นเองค่ะ ต่อไป มุมที่หก มุมบทบาทสมมุติ มุมบทบาทสมมุตินะคะ เป็นมุมที่เด็กๆทุกคนชอบกันมากๆเลยใช่ไหมเอ่ย เพราะว่ามุมบทบาทสมมุติ เป็นมุมที่ให้เด็กๆได้จินตนาการตัวเอง ในการเล่นเป็นบทบาทต่างๆ ซึ่งภายในมุมอาจจะมีสิ่งของที่ให้เด็กๆเอาไว้เล่นเป็นมุมอาชีพต่างๆ เช่น มีเสื้อผ้า มีชุดคุณหมอ มีชุดนักดับเพลิง มีชุดทหาร ให้เด็กๆได้สวมบทบาทสมมุติ หรืออาจจะมีอุปกรณ์เครื่องเล่นทำครัว อ่า เด็กๆชอบใช่ไหมคะ เด็กๆก็จะได้จินตนาการ เป็นพ่อค้า แม่ค้า เป็นเชฟในการทำอาหารให้กับเพื่อนๆนั่นเองค่ะ สนุกมากๆเลยใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆชอบมุมไหนกันบ้างเอ่ย ชอบหลายมุมมากๆเลยใช่ไหมคะ แต่ละมุมเด็กๆก็สามารถเล่นตามความคิดจินตนาการได้เลย เด็กๆอาจจะเข้าไปเล่นคนเดียว หรือว่าเล่นกับเพื่อนๆก็ได้เหมือนกันนะคะ เด็กๆก็จะได้มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆ ได้พูด ได้คุย และเล่นไปด้วยกัน จินตนาการไปด้วยกัน ทำให้เด็กๆรู้สึกมีความสุข และเป็นตัวของตัวเองมากๆเลยใช่ไหมคะ อ่า เก่งมากๆค่ะ วันนี้เด็กๆทุกคนน่ารักมากๆเลย ตั้งใจฟังครูนัท เอ๊ะ วันนี้ครูนัทให้เด็กๆรู้จักกิจกรรมอะไรนะคะ ติ๊กตักติ๊กตัก กิจกรรมเสรีเก่งมากๆค่ะ แสดงว่าตั้งใจดู ตั้งใจฟังใช่ไหมคะ อ่า เด็กๆอยากรู้ไหมคะ ว่าคลิปต่อไปจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไร ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เด็กๆไปดูกันเลย